ประเทศจีนไม่ใช่คอมมิวนิสต์ประเทศจีนคือสังคมนิยมอัตลักษณ์จีนซึ่งมีระบบทุนนิยมนะครับมันต่างกับไต้หวันนิดหน่อยนิดเดียวเองก็คือว่าการที่ระบอบประชาธิปไตยคือเลือกตั้งในไต้หวันแต่จีนเลือกตั้งโดยพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะอันนี้คือความแตกต่างซึ่งไต้หวันยอมรับไม่ได้ฉะนั้นเราก็มองว่าไต้หวันเองนี่แหละเป็นคนไม่ยอมรับจีนเองฉะนั้นการที่จะปรับตัวเข้าหากันในลักษณะของอนาคตก็คือจีนจะต้องปรับตัวให้เป็นเสรีประชาธิปไตยเหมือนไต้หวันไต้หวันถึงจะยอมรับเป็นประเทศเดียวกับจีนได้อันนี้คือสิ่งที่ไต้หวันยอมรับได้ครับแต่จีนก็ยอมรับไม่ได้อยู่ดีการที่จะเป็นเสรีประชาธิปไตยก็คือต้องมีการเลือกตั้งทั่วไปนะฮะผู้นำต้องได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนซึ่งไม่ใช่เลือกตั้งจากพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนไม่ได้เลือกตั้งแต่เลือกตั้งแค่สมาชิก เก้าสิบสาม ล้านคนอันนี้ก็ไม่ใช่ผิดมันคงไม่ใช่หลักการประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นหลักการจีนครับคือประเทศจีนก็เป็นประเทศจีนนะครับเขาคิดว่าสิ่งที่เขาคิดมันก็เป็นหลักการหนึ่งของเขาคุณจะมาบอกว่าคุณดีกว่าไม่ได้หลักการนี้มันเหมาะกับประเทศจีนประเทศจีนก็เลยใช้หลักการนี้ฉะนั้นจะมาบังคับให้จีนเป็นแบบสหรัฐได้ยังไงนะฮะฉะนั้นไต้หวันเองก็เหมือนกันไต้หวันเองจะบังคับจีนให้เป็นแบบไต้หวันได้อย่างไรนะฮะฉะนั้นการขัดแย้งก็เลยยังมีอยู่
สาหร่ายอบเถ้าแก่น้อย รุ่น บี ที ยี่สิบเอ็ด คู่หูเมนูชิค กินกับเพื่อน กินกับแฟน กินกับครอบครัว กินกับอะไร ก็อร่อย ถ้าสาหร่ายต้องเถ้าแก่น้อย จัดเลย
สวัสดีครับ ดีบีซัวเถาวันนี้เรามาคุยเรื่องประวัติศาสตร์ในช่องแคบไต้หวันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่องแคบไต้หวันตอนนี้ช่องแคบไต้หวันเป็นสิ่งที่เรากังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเกิดปัญหาเรื่องสงครามนี้เราก็เลยมาคุยเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันของไต้หวันเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรมากมายเราจะย้อนกลับไปที่ฉันทามติปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับว่าไต้หวันเนี่ยอยากจะรวมกับจีนนะฮะในลักษณะของการพูดคุยกันเบื้องต้นว่าจะมีทางไหนบ้างที่จะให้ไต้หวันคืนสู่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหลังจากที่ก๊กมินตั๋งได้พ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับพรรคหมิงจิ้นตั๋งนะครับหรือ ดี พี พี นะฮะซึ่งพรรคนี้เนี่ยเป็นพรรคที่นิยมในการที่จะแยกตัวเป็นอิสระจากไต้หวันจากจีนนะฮะไต้หวันเป็นเป็นมณฑลหนึ่งของจีนการจะแยกออกจากจีนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกบฏนะครับคือเรื่องของการผิดรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญไต้หวันเองก็ระบุเองว่าจีนมีจีนเดียวครับไม่มีจีนไต้หวันนะฮะฉะนั้นการที่จะทำให้การแยกตัวเนี่ย มันเป็นเรื่องของการกบฏฉะนั้นเราก็เลยมาคุยกันวันนี้นะครับว่าสถานการณ์ของไช่อิงเหวินตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ไช่อิงเหวินนี่ได้รับการเลือกตั้งมาสมัยที่สองแล้วนะครับตอนนี้ก็เจ็ดปีแล้วครับที่เขาได้เป็นประธานาธิบดีของไต้หวันเจ็ดปีที่ผ่านมานี่ไต้หวันมีความกดดันเป็นอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการที่ต่อต้านจีนนะฮะการกดดันหรือว่าการทำให้มีแคมเปญต่างๆนะฮะทำให้คนทุกคนเนี่ยเกลียดจีนครับต่อต้านจีนครับทำให้เราตอนนี้เราได้รับข่าวสารมากมายนะครับจากคนไต้หวันเองก็แล้วแต่นะฮะว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับจีนตอนนี้เลิกเป็นคอมมิวนิสต์ตั้งนานแล้วจีนเป็น ทุนนิยมครับแต่ทุนนิยมนี่ค่อนข้างจะเน้นไปทางสังคมนิยมคำว่าสังคมนิยมนี่มันไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะครับถ้าคุณจะเปรียบเทียบให้ฟังก็คือสังคมนิยมก็คือประเทศแถวสแกนดิเนเวียก็เป็นสังคมนิยมนะครับแต่เขาเป็นสังคมนิยมประชาธิปไตยจีนก็เป็นสังคมนิยมนะครับแต่ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับเป็นสังคมนิยมอัตลักษณ์จีนก็คือเป็นเผด็จการโดยพรรคคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์ก็ไม่ใช่พรรคคอมมิวนิสต์ที่เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับเป็นแค่ชื่อแต่ว่าเป็นสังคมที่เรียกว่าทุนนิยมครับอันนี้เรามามองในสถานการณ์การเลือกตั้งของประธานพรรคก้าวหน้าประชาธิปไตยก้าวหน้าตอนนี้ไช่อิงเหวินได้ลาออกจากเป็นประธานาธิบดีด้วยเหตุผลที่ว่าเขาสูญเสียคะแนนการเลือกตั้งเก้าเขตนะครับจากสิบสามเขตในการเลือกตั้งทั่วไปที่เรียกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนะฮะเรียกว่าผู้ว่าแล้วกันนะฮะแล้วสูญเสียไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าสปิริตครับลาออกจากการเป็นประธานพรรคพอลาออกจากการเป็นประธานพรรคปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการเลือกตั้งประธานพรรคกันใหม่ซึ่งคนที่มาแข่งขันในการเลือกตั้งก็คือนายไล่ชิงเต๋อตอนนี้ไล่ชิงเต๋อเป็นใครโปรไฟล์เป็นยังไงอาจจะให้ทางทางกัปตันมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับแต่สิ่งที่ผมจะสรุปให้ฟังก็คือว่าไล่ชิงเต๋อเนี่ยมีนโยบายเดียวกับไช่อิงเหวินครับแต่ว่าหนักกว่าคือว่าเน้นการแยกตัวอิสระอย่างรวดเร็วแล้วก็พยายามจะให้แยกตัวเป็นประเทศประเทศตัวเองคือประเทศไต้หวันซึ่งตัวนี้ออกเสียงด้วยคนทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น คนนะครับที่เป็นสมาชิกพรรค ดี พี พี ซึ่งการที่จะแข่งขันกันเป็นสมาชิกเป็นประธานพรรคเนี่ยต้องใช้การสมดุลแห่งอำนาจนะครับการสมดุลแห่งอำนาจของสองท่านเนี่ยมันทำให้เกิดความแตกแยกเหมือนกันแต่เพื่อจะให้เรื่องมันสงบและสร้างความสามัคคีนะครับก็เลยมีการเสียสละให้ไล่ชิงเต๋อเนี่ยขึ้นเป็นประธานพรรคและบริหารพรรคต่อไปเพราะเหตุผลหนึ่งก็คือว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญไต้หวันเนี่ยบอกว่าสองสมัยเท่านั้นเองครับประธานาธิบดีฉะนั้นไช่อินเหวินจะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สามไม่ได้ฉะนั้นต้องหาคนมาแทนหลักการก็คือว่าไล่ชิงเต๋อนี่แหละครับจะเป็นคนต่อไปในการที่จะเป็นประธานาธิบดีไต้หวันซึ่งมีนโยบายแข็งกร้าวรุนแรงซึ่งอีกสองปีครับจะเลือกตั้งใหม่ในเรื่องของการเลือกประธานาธิบดีไต้หวันคราวนี้เราต้องมามองว่าเหตุผลกลใดที่ไช่อิงเหวินเนี่ยปฏิเสธฉันทามติหนึ่งเก้าเก้าสองและบอกว่าเธอไม่ใช่คนจีนเธอคือคนไต้หวันและบอกว่าเราต้องการเป็นอิสระจากการปกครองของจีนซึ่งผิดกฎรัฐธรรมนูญของไต้หวันเองนั่นแหละครับเพราะรัฐบาลกฎหมายรัฐธรรมนูญไต้หวันบอกว่าจีนมีจีนเดียวไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนเขียนชัดเจนนะครับถ้าประกาศว่าไต้หวันไม่ใช่จีนปุ๊บเนี่ยมันก็คือการกบฏกบฏก่อประเทศตัวเองนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไช่อิงเหวินก็ไม่กล้าประกาศไงครับเพราะประกาศเมื่อไหร่ก็คือกบฏฉะนั้นการที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าต่างคนต่างเรียกว่าชักเขย่อกันนะฮะว่าไม่ทำอะไรคงสถานการณ์ปัจจุบันไว้ให้ยาวนานที่สุดฉะนั้นเหตุผลที่คนไม่ค่อยยอมรับเหตุผลตรงนี้ก็เพราะว่าเหตุผลก็คือไช่อิงเหวินเนี่ยค่อนข้างจะโปรญี่ปุ่นกับสหรัฐและมีการแทรกแซงกับญี่ปุ่นสหรัฐค่อนข้างมากโดยเฉพาะแนนซี่โพลิซีไปเยือนไต้หวันก็เห็นชัดเจนนะครับว่าในการหนุนหลังจากสหรัฐนะฮะเพื่อให้จีนโกรธนะครับเพื่อให้จีนเต้นนะครับและเพื่อให้จีนออกมาต่อต้านแล้วก็ได้ผลครับจีนก็เตะโกรธเต้นจริงฮะแล้วสหรัฐก็ได้อาศัยคะแนนคะแนนเสียงตัวนี้แหละครับในรัฐสภาสหรัฐซึ่งคนสหรัฐเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะต่อต้านจีนนะครับแล้วก็ดูความ วุ่นวายสับสนตรงนี้เราก็เดี๋ยวเข้าใจว่าตอนนี้ปัญหาไช่อิงเหวินเนี่ยได้โยนออกไปละให้ไลชิงเต๋อละนี่การแก้ปัญหาช่องแคบไต้หวันเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องของแนวความคิดในเรื่องของการให้เอกราชไต้หวันผลักดันปัญหาต่างๆให้มันอยู่สู่ทางตันตอนนี้ไช่อิงเหวินอาจจะลอยตัวจากปัญหาโดยการที่เขาอาจจะไม่ลงจากชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกต่อไปแล้วนะฮะแต่ว่าปัญหามันไม่จบครับปัญหามันเข้าสู่ทางตันฉะนั้นปัจจุบันสหรัฐกับจีนก็ยังร้อนแรงกันอยู่นะครับฉะนั้นมีนายพลคนหนึ่งครับที่ออกมาตอนนี้นายพลมาร์คดิปลีนะครับซึ่งนายพลคนนี้ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเกมสงครามนะครับว่าถ้าเกิดสงครามขัดแย้งในไต้หวันกับสหรัฐแล้วนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นเขามองภาพรวมอย่างนี้ครับว่าสหรัฐมีกองทัพอากาศอยู่ที่สองแห่งครับในภูมิภาคแปซิฟิกหรือในบริเวณช่องแคบไต้หวันนี่ก็คือที่ญี่ปุ่นกับที่สองแห่งนะครับก็คือโยโกสุกะกับโอกินาวานะฮะฐานทัพใหญ่ของญี่ปุ่นของในสหรัฐสหรัฐในญี่ปุ่นนะฮะแต่กองทัพจีนมีสามสิบเก้าแห่งครับที่อยู่ในบริเวณแปดรัศมีแปดร้อยกิโลเราพูดถึงรัศมีแปดร้อยกิโลของแคบแค่ไต้หวันนะครับฉะนั้นการรบกันเนี่ยก็จะใช้ฐานทัพอากาศสองแห่งนี้นะครับสามสิบเก้าแห่งกับสองแห่งในญี่ปุ่นนะครับผมก็คิดว่ายังไงถ้ารบกันจริงๆสหรัฐบวกญี่ปุ่นครับรบกับจีนซึ่งรวมไต้หวันด้วยดังนั้นเราก็จะคิดว่าราคาที่ต้องจ่ายของการรบกันเนี่ยคืออะไรนะฮะโอกาสที่ชนะในการรบของช่องแคบไต้หวันมีไหมนายพลมาร์คมิลลี่เป็นนายพลระดับสูงของกองทัพสหรัฐที่มีตำแหน่งเป็นประธานกรรมาธิการของสหรัฐเขาเรียกกรรมาธิการฐานร่วมนะครับก็คือมีกองทัพบกอากาศเรือนะครับวิธีที่สุดของไต้หวันคือนายพลมาร์คพูดนะครับเราไม่ไปแทรกแซงสหรัฐแต่เราจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ไต้หวันรบกับจีนให้ชนะนี่คือวิธีการนะครับการทำให้ไต้หวันเป็นเอกราชเนี่ยมันเป็นภารกิจอย่างหนึ่งที่นายนางช่างอิงเหวินต้องการนะครับแต่ว่าสหรัฐต้องการส่งเสริมสันติภาพส่งเสริมการรวมชาติแต่ว่าขอเป็นไม่มีการรบอันนี้เขาก็พูดดีครับนะการพูดคุยถึงเรื่องอุดมการณ์ระหว่างเสรีประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์เสมอครับเรื่องนี้การขัดแย้งอุดมการณ์จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับประเทศจีนไม่ใช่คอมมิวนิสต์ประเทศจีนคือสังคมนิยมอัตลักษณ์จีนซึ่งมีระบบทุนนิยมนะครับมันต่างกับไต้หวันนิดหน่อยนิดเดียวเองก็คือว่าการที่ระบอบประชาธิปไตยคือเลือกตั้งในไต้หวันแต่จีนเลือกตั้งโดยพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะอันนี้คือความแตกต่างซึ่งไต้หวันยอมรับไม่ได้ฉะนั้นเราก็มองว่าไต้หวันเองนี่แหละเป็นคนไม่ยอมรับจีนเองดังนั้นการที่จะปรับตัวเข้าหากันในลักษณะของอนาคตก็คือจีนจะต้องปรับตัวให้เป็นเสรีประชาธิปไตยเหมือนไต้หวันไต้หวันถึงจะยอมรับเป็นประเทศเดียวกับจีนได้อันนี้คือสิ่งที่ไต้หวันยอมรับได้ครับแต่จีนก็ยอมรับไม่ได้อยู่ดีการที่จะเป็นเสรีประชาธิปไตยก็คือต้องมีการเลือกตั้งทั่วไปนะฮะผู้นำต้องได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนซึ่งไม่ใช่เลือกตั้งจากพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนไม่ได้เลือกตั้งแต่เลือกตั้งแค่สมาชิก เก้าสิบสาม ล้านคนอันนี้ก็ไม่ใช่ผิดมันคงไม่ใช่หลักการประชาธิปไตย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นหลักการจีนครับคือประเทศจีนก็เป็นประเทศจีนนะครับเขาคิดว่า สิ่งที่เขาคิดมันก็เป็นหลักการหนึ่งของเขา คุณจะมาบอกว่าคุณดีกว่าไม่ได้ หลักการนี้มันเหมาะกับประเทศจีน ประเทศจีนก็เลยใช้หลักการนี้ ฉะนั้นจะมาบังคับให้จีนเป็นแบบสหรัฐได้ยังไงนะฮะ ฉะนั้นไต้หวันเองก็เหมือนกัน ไต้หวันเองจะบังคับจีนให้เป็นแบบไต้หวันได้อย่างไรนะฮะ ฉะนั้นการขัดแย้งก็เลยยังมีอยู่ การปกป้องไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องของการขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างอุดมการณ์นะครับ ไต้หวันมองว่าฟางเส้นสุดท้ายของเขาคือสหรัฐ ถ้าสหรัฐไม่ช่วยไต้หวันแล้ว ไต้หวันไม่มีทางรับผิดชอบตัวเองได้ แล้วก็เลยมองในลักษณะของรัสเซียด้วยในฐานะที่รัสเซียเป็นพันธมิตรอันใกล้ชิดของจีน รัสเซียมีความเห็นว่ายังไง นายไพโดโวโทโทรนสกี้นะฮะ ผู้อำนวยการสถาบันเศรษฐกิจโลกและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของรัสเซียนะครับหรือรัสเซีย Academy of Science นะออกเอกสารมาบอกว่าการปลดปล่อยไต้หวันเนี่ยหรือการรวมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะ รัสเซียให้ความเห็นด้วยและตอบสนองถึงสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารกับไต้หวันเป็นสิ่งที่ชอบธรรมนะฮะ ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ยังบอกว่าจีนกับรัสเซียเป็นเพื่อนสนิทกัน ฉะนั้นการแลกเปลี่ยนการที่จีนได้ช่วยเหลือทางรัสเซียในการซื้อน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ แล้วก็รัสเซียเปิดตลาดให้จีนในการให้สินค้าจีนเข้าไปขายในรัสเซีย ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เรามีความผูกพันกัน ฉะนั้นถ้าจีนจะรวมชาติกับไต้หวันด้วยสงครามหรือปฏิบัติการพิเศษไม่ใช่สงครามปฏิบัติการพิเศษที่รัสเซียชอบใช้ เป็นสิ่งที่ชอบธรรมเป็นอย่างยิ่ง อันนี้คือสิ่งที่ รัสเซียพูดครับ คราวนี้เรามามองสิ่งที่เรียกว่าการแทรกแซงในสงครามช่องแคบไต้หวันโดยสหรัฐและญี่ปุ่นนี้จะเกิดอะไรขึ้น คราวนี้เรามองที่ หน่วยงานหนึ่งเรียกว่า ซี เอส ไอ เอส ครับ เป็นหน่วยงานที่เรียกว่า War Game Report อันนี้เป็นสิ่งที่รายงานกันโด่งดังมากครับ เขาบอกว่าพยากรณ์ว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเกิดสงครามระหว่างไต้หวันกับจีน ซึ่ง คนที่แทรกแซงคือสหรัฐ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ จะเข้ามาแทรกแซงสองประเทศนี้ สงครามจะดำเนินการเป็น สาม สัปดาห์ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาครับ สาม สัปดาห์นั้น ความสูญเสียจะเป็นยังไง อันนี้เป็นโจทย์ที่เราตั้งขึ้นมาโดยเงื่อนไขพิเศษนะครับ มันมีเงื่อนไข สาม ข้อนะครับ ที่ที่จะก่อนจะเข้าสู่สงครามที่เรียกว่า War Game Report เนี่ย คือมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ มันเขาเรียกว่า simulation โดยใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณ แล้วก็ออกเกมขึ้นมาว่าเขาทำถึง ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วเขาให้ผลออกมาเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่ามันมีเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง เงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือจะต้องไม่มีการโจมตีออกนอกบริเวณของช่องแคบไต้หวัน หมายความว่ารบกันอยู่ในแถบช่องแคบไต้หวัน แปดร้อย กิโล แต่ว่ามันเป็นรบกันที่แผ่นดินใหญ่สหรัฐ ไม่ได้รบกันที่แผ่นดินใหญ่จีนนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือการรบทางอากาศกับทางรบทางเรือเท่านั้นเองนะ แล้วก็มีการยกคนขึ้นบกนะฮะ จะต้องมีแค่นี้นะครับ ถ้ามีมากกว่านี้คือสงครามโลกนะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการรบจำกัดขอบเขตครับ เฉพาะช่องแคบไต้หวันเท่านั้น การปิดล้อมไต้หวันเท่านั้น อันที่สอง การเสียชีวิตของคนเนี่ยมันต้องมีหลายหมื่นนะครับ ตามความเป็นจริงเนี่ยทหารนะครับต้องมีหลายหมื่น อันนี้ประมาณว่า สองหมื่น นะ อันที่สาม ขีปนาวุธที่ยิงออกมาเนี่ยมันยิงในขอบเขตจำกัดนะครับ คือหมายว่ายิงในขอบเขตที่สงครามเกิดขึ้นนั่นเอง ไม่ได้ไปยิงถึงแผ่นดินใหญ่สหรัฐ ไม่ได้ยิงแผ่นดินใหญ่จีนนะครับ ถ้ามีการยิงกันอย่างนั้นมันก็เป็นสงครามโลกอยู่ดี ดังนั้นการขยายตัวขอบเขตของ สงครามเนี่ยจะต้องกำจัดอยู่ที่การรบกันบนกลางอากาศและทางเรือทางทะเลที่อยู่ในบริเวณช่องแคบไต้หวันเท่านั้นอันนั้นคือสิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับแล้วถ้ารบกันอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะสหรัฐจะสูญเสียเรือบนเครื่องบินสองลำเขาบอกอย่างนี้นะครับสูญเสียเรือขนาดใหญ่ประมาณยี่สิบลำสูญเสียเรือหรือเครื่องบินรบเนี่ยประมาณหลายร้อยลำนี่เขาบอกหลายร้อยลำก็ไม่ได้บอกกี่ลำนะทหารที่สหรัฐจะตาย สามพันสองร้อย คนโอ้โหทำไมมันน้อยจังญี่ปุ่นจะสูญเสียเครื่องบินอย่างน้อยร้อยลำเรือรบยี่สิบหกลำโอ้โหรู้ถึงยี่สิบหกลำเลยนะครับเก่งมากการคาดการณ์เนี่ยมันเป็นคาดการณ์ของสหรัฐเป็นคนคาดการณ์ดูมันจำนวนน้อยนะครับและก็สิ่งสุดท้ายคือไต้หวันจะสูญเสียกองทัพเรือทั้งหมดอันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าไต้หวันต้องสูญเสียทั้งหมดก่อนสหรัฐถึงจะมาช่วยนะครับยี่สิบหกลำครับไต้หวันมีเรือรบและเรือรบไต้หวันสมมติเป็นรบรบเก่าๆอ่ะมันเรือรบสมัยสงครามโลกก็มีหรือเรือรบอัปเกรดก็มีเรือรบไต้หวันนี่ยังไงก็สู้จีนไม่ได้ครับความทันสมัยมันเป็นเรือรบรุ่นเก่านะฮะขีปนาวุธก็รุ่นเก่านะฮะสู้ไม่ได้นะฮะกองทัพเรือนี่ขาดเลยครับแล้วจีนล่ะเสียสูญเสียอะไรกองทัพ พี โอ เอ ของจีนนี่สูญเสียแน่นอนครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดลำโอ้ เรือพิฆาตเรือฟริเกตเรือคอร์เวตอะไรหนึ่งร้อยสามสิบแปดลำนะครับเครื่องบินรบหนึ่งร้อยห้าสิบห้าลำนะฮะทหาร พี โอ ตายไป หนึ่งหมื่น คนซึ่งคาดว่าจะเป็นกองนาวิกโยธินนะครับนี่แหละครับการสูญเสียของจีนหนักหนาสาหัสกว่าสหรัฐอีกครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไต้หวันจะเป็นเกาะที่ไม่มีอะไรเลยสาธารณูปโภคไฟฟ้าถูกตัดโครงสร้างพื้นฐานถูกทำลายนะฮะการโจมตีของ พี โอ เอ นี่จะทำให้ไต้หวันเป็นอัมพาตทั้งหมดไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะกลายเป็นเกาะร้างไปไต้หวันจะถูกปิดล้อมแบบชั่วกาลนานนะครับไม่ได้รับการช่วยเหลือจากต่างชาติใดๆทั้งสิ้นคนที่จะเดือดร้อนเนี่ยก็คือสหรัฐกับญี่ปุ่นจะต้องมาช่วยในขอบเขตที่ว่าสหรัฐญี่ปุ่นเข้ามาช่วยแทรกแซงก็คือส่งทหารกองทหารเข้ามารบกับจีนนะครับเพื่อจะทำลายการปิดล้อมไต้หวันเนี่ยมันก็คือการลุกลานประเทศจีนพอการลุกลานประเทศจีนมันแน่นอนครับมันต้องคือการเกาะการประกาศสงครามครับมันคงไม่ใช่ปฏิบัติการพิเศษเหมือนกับยูเครนมั้งแต่ว่าทางยูเครนนี่ถือเรียกว่าปฏิบัติการทหารพิเศษได้ก็เพราะว่าเขารบกันสองประเทศแต่นี่ถ้าสหรัฐเข้ามาแทรกแซงเหมือนถ้าอยู่สงครามยูเครนถ้าสหรัฐเข้าไปแทรกแซงในสงครามยูเครนเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นสงครามสหรัฐกับรัสเซียครับอันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะกลายเป็นสงครามสหรัฐกับจีนจีนกับญี่ปุ่นนะฮะเป็นไปได้เหรอครับสหรัฐจะไม่โจมตีแผ่นดินใหญ่เป็นไปได้เหรอครับจีนจะไม่โจมตีแผ่นดินใหญ่มัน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 ฟังแล้วเงื่อนไขมันไม่ค่อยจะเป็นไปได้นะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะต้องมีการโจมตีกันลุกลามกันไปทั่วอาณาบริเวณของการรบจะขยายไปเรื่อยๆซึ่งเขามองว่าวงแหวนรอบที่หนึ่งก็คือเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์พวกนี้มีกองทัพสหรัฐเหลืออยู่นะฮะกองทัพสหรัฐก็มีโยโกสุกะนะฮะแล้วก็โอกินาวาสองกองฐานทัพนี้จะโดนโดนบอมทำลายโดยขีปนาวุธแน่นอนนะฮะเกาะกวมโดนแน่นอนนะครับแต่จะไปถึงแผ่นดินสหรัฐหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสหรัฐเองแหละครับว่าจะไปโจมตีแผ่นดินใหญ่จีนหรือเปล่าเพราะจีนก็ไม่อยากขยายขอบเขตสงครามให้มันเป็นการสงครามโลกนะครับฉะนั้นการที่ที่ที่จำกัดขอบเขตคือเอาชนะค้าคานกันในตรงนี้แหละมันก็อาจจะเป็นขอบเขตหนึ่งที่เงื่อนไขที่เป็นไปได้อยู่ที่จีนจะยอมรบกับสหรัฐเพื่อสปิริตในการยึดรวมประเทศนะครับและสหรัฐจะรบกับจีนเพื่อเป็นเจ้าโลกอันนี้เงื่อนไขสปิริตมันต่างกันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับจีนจะรบกับสหรัฐเพื่อ รวมชาติสหรัฐจะรบกับจีนเพื่อเป็นเจ้าโลกแล้วสปิริตใครจะดีกว่ากันแล้วประชาชนสหรัฐต้องการเป็นเจ้าโลกเหรอไม่ต้องการครับเขาต้องการอยู่ดีกินดีนะฉะนั้นก็เลยมีผมว่าจะไม่ต้องมีการขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในในการเมืองสหรัฐหรือว่าการต่อต้านสงครามในสหรัฐยังต้องมีเกิดการอย่างรุนแรงแน่นอนไม่มีเรื่องง่ายๆในสหรัฐแล้วครับที่ว่าเขาจะยอมให้สหรัฐมันรบกับจีนโดยไม่ไม่มีสาเหตุอะไรเขาเพื่อจะเป็นเจ้าโลกมันก็คงเป็นเหตุผลที่มันไม่เข้าท่าเพราะมันจะต้องสูญเสียมากมายเพราะกุญแจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับสหรัฐจะสูญเสียความยิ่งใหญ่จากการสงครามครั้งนี้สหรัฐจะสูญเสียความเป็นเจ้าโลกจากความขัดแย้งรุนแรงในช่องแคบไต้หวันเพราะจะโดนทำลายหนึ่งเศรษฐกิจพังพินาศสองกองทัพพังไปกว่าครึ่งการสูญเสียทางเศรษฐกิจมันรับไม่ได้จริงๆไม่ใช่สูญเสียทางทหารนะครับสูญเสียกิจหมายว่ามันมันมันค้าขายกันไม่ได้พอค้าขายกันไม่ได้ทุกอย่างจะหยุดชะงักหมด supply chain จะพังหมดอะไรก็จะผลิตไม่ได้สินค้าก็จะขาดแคลนนะก็จะเกิดความโกลาหลทั่วโลกนะครับน้ำมันก็จะส่งไม่ได้รถก็ไม่ต้องวิ่งกันคนก็ไม่ต้องทำเที่ยวเที่ยวเที่ยวก็ไม่ได้นะ supply chain พังนะฮะเอาเอาสินค้าก็ไม่มีนั่นแหละครับคือผลที่ตอบแทนที่ได้จากสงครามที่นี้มันจะยิ่งใหญ่กว่าสงครามยูเครนสิบเท่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าจีน supply ของออกทั่วโลกถ้าจีนรบเมื่อไหร่ก็คือ supply ของจะไม่มีเลยออกทั่วโลกนะครับโลกจะหยุดชะงักหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ supply chain จะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั่นคือโจทย์ที่สหรัฐจะต้องคิดว่าจะทำร้ายตัวเองโดยวิธีไหมนี่ไหมถ้าเกิดสหรัฐอยากจะทำจริงโดย ดี เอ็น เอ สหรัฐก็บอกว่ากูเป็นเจ้าโลกแองโกลแซกซันจะต้องเป็นใหญ่ในโลกโดยการที่บอกว่าไม่ได้ต้องแทรกแซงเขาจะเจอแรงต่อต้านในประเทศเขาเองครับและประเทศสหรัฐจะล่มสลายด้วยตัวเองก็คือหมายว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองในสหรัฐเพราะความขัดแย้งของสหรัฐเองนั่นแหละครับประเทศสหรัฐจะล่มสลายด้วยตัวเองแล้วครับไม่ใช่จีนไปถล่มแล้วครับเพราะในแน่ในแน่ใจว่าความแข็งแกร่งของสหรัฐยังเหนือกว่าจีนพอสมควรนะฮะความเหนือกองทหารแข็งแกร่งทหารไม่สำคัญเสมอไปนะครับความแข็งแกร่งที่สำคัญที่สุดคือประชาชนต้องสนับสนุนนะครับจีนเนี่ยแน่นอนประชาชนสนับสนุนรักชาติเต็มที่นะครับแต่สหรัฐไม่สนับสนุนแน่นอนครับจะรบทำไมนี่คือความแตกต่างนะครับและอย่างที่สำคัญก็คือว่าเศรษฐกิจสหรัฐมันแบบแยบยบแยบอ่ะเป็นหนี้มหาศาลอ่ะแล้วจีนมีเงินเยอะแยะนี่จะรบแล้วจีนก็มีพันธมิตรนะครับอย่าลืมว่า เอส ซี โอ พันธมิตร เอส ซี โอ ก็ไม่ยอมนะครับเพราะรบในบ้านจีนจีนไม่ได้ไปลุกรานใครนะครับแต่สหรัฐมาลุกรานจีนเนี่ยยังไง เอส ซี โอ ก็ช่วยครับและไอ้พวก จี เจ็ด ทั้งหลายเนี่ยไม่มีทางมาช่วยหรอกครับเพราะเหตุผลก็คือสหรัฐคุณเป็นลุกรานเขา คุณผิด ยู เอ็น ก็ต้องประณามครับนะเพราะว่าไต้หวันมันไม่ใช่ประเทศนะครับไต้หวันคือมณฑลหนึ่งของจีน ยู เอ็น ไม่มีสิทธิ์มายุ่งเลยครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับคนที่ได้จากสงครามจีนสหรัฐในครั้งนี้ก็คือยุโรปอินเดียรัสเซียแน่นอนเพราะพวกนี้ไม่ได้ไปรบด้วยเขาก็จะได้ประโยชน์เพราะเหตุผลก็คือว่าทุกอย่างก็ต้องมารุมหาประเทศพวกนี้แหละครับเพราะของมันหายไปในจากตลาดแล้วประเทศพวกนี้ก็ไม่ได้เสียหายจากการสงครามใช่ไหมหลังสงครามแล้วอินเดียจะขึ้นมาเป็นใหญ่แน่นอนเพราะอินเดียก็ยังมีความครบถ้วนของ supply chain อยู่อันนี้เราไม่รู้ว่าสงครามจะเกิดเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดอีกสองปีครึ่งข้างหน้านี้ผมคิดว่าสหรัฐไม่กล้าแทรกแซงครับรับประกันไม่กล้าแทรกแซงคราวนี้เรามามองว่าการโจมตีของสหรัฐต่อแผ่นดินใหญ่เนี่ย จีนเนี่ยเป็นไปได้ไหมอันนี้ผมมองโจทย์ตรงนี้ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเหตุผลก็คือสงครามมันเกิดในช่องแคบไต้หวันเขาก็ยังมากก็ส่งกองกำลังไปช่องแคบไต้หวันแล้วก็ทำการถล่มหรือทำลายเรือข้ามฟากเรือที่มาจากไต้หวันจีนมาไต้หวันเพื่อจะมายึดหัวหาดไต้หวันตรงนี้จะมีเรือรบอย่างน้อยร้อยลำนะฮะที่ทำการรบตรงนี้แล้วสหรัฐจะส่งกำลังเข้ามาช่วยตรงนี้รบกับจีนตรงนี้เท่านั้นเองแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะต้องส่งกองกำลังนาวิกโยธินขึ้นเครื่องขึ้นบกที่ชายหาดของไต้หวันตัวนี้สหรัฐก็อาจจะส่งกำลังมาต่อต้านตรงนั้นเท่านั้นเองที่เขาทำเขาจะไม่ทำมากกว่านี้ถ้าเขาทำมากกว่านี้เมื่อไหร่ขีปนาวุธหมื่นกว่าลูกเนี่ยจะระดมตุ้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 มเข้าไปในฐานทัพของอเมริกันถ้าจะรบกันแบบจำกัดขอบเขตก็รบกันในช่องแคบไต้หวันใครชนะเอาไปเหมือนลูกผู้ชายรบกันนะครับแล้วก็ชกกันให้มันจบแล้วก็ใครชนะเอาไปอันนี้คือโจทย์ที่เป็นไปได้เหมือนกันถ้าสหรัฐจะดวลกับจีนก็ขอดวลกันแคบๆเพื่อไม่ให้อะไรรู้ไหมฮะไม่ให้พังกันทั้งสองฝ่ายไงฮะเหมือนกับคนโกรธกันอยากจะชกกันคุณก็ไปชกกันหลังโรงเรียนเลยชกใครชนะจบซึ่งประเด็นตัวนี้มันเป็นเรื่องของการรบกำจัดขอบเขตเหมือนกับสงครามหลายๆสงครามที่เขาต้องตั้งเงื่อนไขกันก่อนก่อนรบกันเพื่อเหตุผลนี้ว่ามันพังทั้งคู่นี่จะรบกันทำไมฉะนั้นการที่จะรบกันก็ควรจะมีเงื่อนไขว่าอย่าให้พังทั้งคู่ดวลกันแบบใครแพ้ใครชนะนี่ดวลได้อันนี้คือโจทย์ที่เรามองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสงครามจำกัดขอบเขตโดยมอง simulation ของสงครามเกมสงครามที่เป็นเรียกว่า power game power game report ยี่สิบสี่ ครั้งที่มีการคำนวณออกมาเนี่ยยังไงสหรัฐก็ชนะ เพราะว่าคนทำเกมคือสหรัฐแต่สหรัฐก็ยังบอกว่าชนะแบบบอบช้ำสุดแสนสาหัสและก็ชนะแล้วมีแต่ความสูญเสียชนะแล้วระยะยาวสหรัฐจะเจอสิ่งที่เรียกว่าการต่อต้านอย่างรุนแรงระยะยาวนานและสหรัฐก็จะแพ้ในระยะยาวแน่นอนครับไต้หวันไม่เหลืออะไรแล้วสหรัฐจะส่งทหารไปยึดไต้หวันแล้วก็อยู่ตรงนั้นเหรอไม่มีทางสหรัฐไม่กล้าหรอกสหรัฐก็ต้องถอนอยู่ดีเพราะถอนอยู่ดีในระยะยาวจีนก็ส่งกองทัพไปยึดอยู่ดีแล้วสหรัฐจะส่งกองทัพมายึดไต้หวันกลับเหรอมันคงไม่เหมือนสงครามเกาหลีนะครับเพราะสงครามเกาหลีนี่รบกันสองเพศเพศแบบว่าตกลงกันไม่ได้ก็แบ่งกันคนละครึ่งไม่มีใครชนะใครแพ้ก็แบ่งคนละครึ่งแล้วไต้หวันแบ่งคนละครึ่งได้เหรอไต้หวันแบ่งคนละครึ่งไม่ได้ครับมันเล็กเกินไปผลประโยชน์น้อยเกินไปแล้วจีนเองก็ไม่ยอมแบ่งแล้วครับรบกันจนตายไปข้างหนึ่งแล้วครับใครชนะเอาไปแล้วสหรัฐจะชนะจีนแล้วเอาไปเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้คนที่อยู่ทั้งหมดนั่นนะคือคนจีนทั้งหมดมันมีคนสหรัฐสักคนที่ไหนมันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะตามปฏิบัติผมก็เลยคิดว่า simulation เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้ารบกันจริงสหรัฐกับญี่ปุ่นไม่เข้ามาแทรกแซงส่งอาวุธอย่างเดียวเชียร์อ้าเชียร์เชียร์เชียร์แพ้ไต้หวันแพ้ก็ไปประนามประนามประนาม เสร็จแล้วก็ทำสัญญาสันติภาพกันเลิกกันไป ค้าขายกันยกเว้นนะครับมีข้อยกเว้นก็คือประธานาธิบดีสหรัฐแม่งบ้าคนเกิดบ้าขึ้นมาประธานาธิบดีไต้หวันบ้าขึ้นมาคนใหม่นะครับที่จะมาหลังจากไบเดนหลังจากไช่อิงเหวินเป็นคนบ้าแล้วก็แบบกระหายสงครามรบเพื่อตัวจะได้เป็นเจ้าโลกไต้หวันก็รบเพื่อจะเป็นอิสระจริงๆกะว่าฟุกๆก็ได้เป็นเอกราชแต่ว่าบังเอิญนะครับประธานาธิบดีจีนมันเป็นสีจิ้นผิงไงครับถ้าประธานาธิบดีจีนอ่อนแอกระปกกระแปะนะฮะก็อาจจะมีโอกาสแต่สีจิ้นผิงนี่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแข็งแรงอีกสิบห้าปียี่สิบปีไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ฉะนั้น deadline คือสองพันสี่สิบเก้าต่อให้ไต้หวันไม่ประกาศเอกราชจีนก็เอาคืนแน่ครับผมว่าประมาณสองพัน ศูนย์สามสิบ ไม่รอถึง สองพันสี่สิบเก้า หรอกอันนี้คือความวิจารณ์ของผมนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับโฆษณาแล้วก็สนับสนุนรายการนะครับเรายินดีเสมอครับที่ทุกท่านติดตามรายการของเราแล้วก็อยากจะให้ท่านติดตามต่อไปจนกว่ามีคลิปใหม่ๆออกมาทุกๆวันนะครับฟังได้ครับวิจารณ์ได้ครับคอมเมนต์ได้ครับแต่ขอให้สุภาพแล้วก็ด้วยใจจริงนะครับว่าประเทศจีนประเทศไต้หวันประเทศสหรัฐไม่มีทางรบกันนะครับผมไม่ได้กระหายสงครามนะครับผมอยากให้เขาอยู่สงบสงบแล้วผมก็โอกาสได้ไปเที่ยวไต้หวันไปเที่ยวจีนได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่าให้แถวนั้นมันรบกันนะครับถ้าเขารบกันเมื่อไหร่ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวผมก็ไม่ได้ค้าขายกับเขาผมก็เจ๊งไปด้วย ผมส่งเสริมให้เขามีสันติภาพแน่นอนแต่ที่ผมพูดมาวันนี้เมื่อวันนี้ก็คือว่าเป็นจินตนาการครับเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าอย่ารบกันถ้ารบกันจะเจออะไรขอบคุณครับสวัสดีครับ